สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูรัชพันธ์แท่นงามนะคะ คุณครูสอนวิชาเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักเด็กๆทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะคุณครู ยินดีที่ได้รู้จักคุณครูค่ะ
วิชาเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ จะเป็นการใช้งานประเภทซอฟต์แวร์ประยุกต์ด้านกราฟิกนะคะ หรือซอฟต์แวร์ที่ใช้งานด้านเอกสาร และการนำเสนองานค่ะ ในบทเรียนบทที่หนึ่ง การใช้งานโปรแกรม Microsoft Word จะมีจุดประสงค์การเรียนรู้ทั้งหมด สาม ข้อค่ะ ข้อที่หนึ่ง อธิบายส่วนประกอบของหน้าจอโปรแกรม Microsoft Word ได้ ข้อที่สอง ใช้คำสั่งจากแถบเมนูและแถบเครื่องมือได้อย่างถูกต้อง ข้อที่สาม เห็นความสำคัญการใช้งานโปรแกรม Microsoft Word สร้างงานเอกสารได้ค่ะ ก่อนการเรียนรู้บทที่หนึ่ง นักเรียนมาทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันก่อนนะคะ
พร้อมแล้วค่ะคุณครู
เด็กๆที่อยู่ที่บ้าน เตรียมสมุดดินสอ แล้วเขียนข้อที่ถูกต้องเท่านั้นนะคะ ข้อที่หนึ่ง โปรแกรม Microsoft Word จัดเป็นโปรแกรมประเภทใดคะ พิมพ์เอกสาร คำนวณ วาดรูปภาพ จัดรูปแบบเอกสารค่ะ เด็กๆเขียนคำตอบลงไปเลยนะคะ ข้อที่สอง การยกเลิกคำสั่งที่ได้สั่งไปแล้ว เราสามารถใช้คำสั่งหรือปุ่มใดคะ ปุ่มเลิกทำหรือทำซ้ำ ปุ่ม delete ปุ่ม อี เอส ซี ปุ่ม End ค่ะ ข้อไหนถูกต้องเด็กๆเขียนคำตอบเลยนะคะ ข้อที่สาม แถบหัวเรื่องหรือ Title Bar มีประโยชน์อย่างไรคะ เป็นพื้นที่สำหรับให้ผู้ใช้พิมพ์คำถาม เป็นที่รวมคำสั่งทั้งหมดที่ใช้ในโปรแกรม เป็นพื้นที่แสดงชื่อโปรแกรมหรือเอกสารที่ใช้งานอยู่ เป็นที่รวมเครื่องมือต่างๆสำหรับพิมพ์ หรือจัดรูปแบบเอกสารค่ะ ข้อที่สี่ เครื่องหมายใดแสดงให้ผู้พิมพ์รู้ว่าสามารถพิมพ์ข้อความลงไปในตำแหน่งนั้นๆได้คะ แถบเมนู เคอร์เซอร์ แถบสถานะ เมาส์พอยเตอร์ค่ะ ข้อที่ห้า การบันทึกไฟล์ทำได้โดยใช้คำสั่งใดคะ ไฟล์ ใหม่ ไฟล์ แชร์ ไฟล์ ปิด ไฟล์ บันทึกเป็นค่ะ ต่อไปเรามาเข้าสู่บทเรียนการใช้งานโปรแกรม Microsoft Word กันเลยนะคะ เรามาเรียนบทที่หนึ่งนะคะ การใช้งานตัวโปรแกรม Microsoft Word นะคะ เราจะมาเข้ามาดูวิธีการเข้าตัวโปรแกรมกันค่ะนะคะ ไปที่ Start นะคะ Start คลิกเลยค่ะ นะคะ แล้วก็เลือกสัญลักษณ์ตัว W นะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ Word นะคะ เมื่อโปรแกรมเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ย นะคะ สักครู่หนึ่งนะคะ คนไหนไม่ทันรอ เดี๋ยวครูจะรอนะคะ เมื่อโปรแกรมเปิดขึ้นมาแล้วนะคะ จะสังเกตเห็นว่า ครูก็ไม่ทราบว่าที่บ้านของนักเรียนใช้รุ่นไหนนะคะ เช็ครุ่นเช็คเวอร์ชันนะคะ ไปที่ Account บัญชีนักเรียนจะเห็นคำว่า Product Information นะคะ Microsoft Office Professional สองพันสิบหก ครูใช้ สองพันสิบหก นะคะ ที่บ้านของนักเรียนเป็นรุ่นไหน ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะคะ การทำงานก็จะเหมือนกันนะคะ คล้ายๆกัน ไปที่ปุ่ม Home ค่ะ เลือกเอกสารว่างเปล่าค่ะ เมื่อได้เลือกเอกสารว่างเปล่าแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาเรียนรู้การเรียกส่วนต่างๆของหน้า หน้าจอโปรแกรมกันค่ะ นะคะ ส่วนแรกสุดเลยนะคะ เขาเรียกว่า Quick Access Toolbar นะคะ Quick Access Toolbar ก็จะเป็นแถบเครื่องมือด่วนนะ หรือปุ่มคำสั่งที่เราใช้บ่อยๆนะคะ ด้านล่างสุดซ้ายมือ Status Bar แถบสถานะจะบอกเอกสารทั้งหมดมีกี่หน้าและเราอยู่หน้าที่เท่าไหร่นะคะ ต่อมานะคะ บนสุดค่ะ Title Bar นะคะ Title Bar แสดงชื่อเอกสารปัจจุบันที่ใช้ที่เปิดใช้งานอยู่นั่นเองนะคะ ตรงนี้ไม่มีการเซฟชื่อไฟล์นะคะ ถ้าเซฟชื่อไฟล์แล้วตัว Document ก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อไฟล์โดยอัตโนมัตินะคะ ต่อมาเลยค่ะนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ Ribbon นะคะ Ribbon ก็จะเป็นการรวบรวมเครื่องมือต่างๆที่เราใช้งานอยู่นะคะ มาดู แถบที่อยู่ด้านล่างนะคะ หรือเรียกว่า View Bar นะคะ ตัว View Bar ก็คือจะเป็นมุมมองนั่นเองนะคะ จะเป็นเค้าโครงเหมือนพิมพ์ โหมดการอ่าน หรือว่าเค้าโครงเว็บนะคะ เข้าสู่หน้าตาของตัวโปรแกรม Microsoft Word นะคะ วันนี้จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการเรียกใช้ฟอนต์ ขนาดฟอนต์นะคะ การเพิ่มขนาดตัวอักษรอย่างรวดเร็วนะคะ การลดขนาดตัวอักษรอย่างรวดเร็วนะคะ ตัวหนา ตัวเอียง ตัวขีดเส้นใต้นะคะ เดี๋ยวเรามาพิมพ์กันนะคะ จะเห็นว่ามีเคอร์เซอร์กระพริบกระพริบอยู่ ตรงนี้เรียกว่าเคอร์เซอร์นะคะ พอพิมพ์แล้วเนี่ยนักเรียนพิมพ์คำว่าเซนโยเซฟสีเพชรบูรณ์ค่ะ นะคะ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ย กระทำการทำการจะกระทำกับตัวอักษรนักเรียนต้องคลุมดำนะคะ คลิก หนึ่งครั้งและคลุมดำ คำว่าคลิกหนึ่งครั้งครูจะหมายถึงคำว่าคลิกซ้ายนะคะ เลือกชื่อ ตัวอักษรหรือขนาดฟอนต์หรือชื่อฟอนต์นั่นเองนะคะ ครูจะเลือกไทยสารบัญนะคะ ฟอนต์ก็จะเปลี่ยนเป็นไทยสารบรรณนะคะ มาดูนะคะ การเปลี่ยนขนาดตัวอักษรนะคะ เรียนเลือกขนาด สามสิบหก นะคะ ก็เป็นไทยสารบรรณขนาด สามสิบหก เพิ่มตัวอักษรอย่างรวดเร็วนะคะ ลดตัวอักษรอย่างรวดเร็วนะคะ เพิ่มกับลด ตัวนี้ใช้เป็นเพิ่มกับลดนะคะ ไปดูการทำตัวหนาให้กับตัวอักษร ตัวเอียง ตัวขีดเส้นใต้นะคะ แล้วเรามาใส่สีให้กับตัวอักษรกันนะคะ วิธีการใส่สีคลิกตัว A ที่มีแถบสีอยู่ด้านล่างนะคะ เลือกสีที่ต้องการนะคะ สรุปว่าวันนี้เราเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างคะ การเลือกชื่อหรือเลือกใช้งานฟอนต์ใช่ไหมคะ ขนาดของฟอนต์นะ แล้วก็กำหนดตัวอักษรให้เป็นตัวหนา ตัวเอียง ตัวขีดเส้นใต้ เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมที่หนึ่งกันเลยค่ะ หลังจากที่เรียนได้เรียนรู้การเลือกใช้ฟอนต์นะคะ หรือว่าการเลือกใช้ตัวอักษร การกำหนดตัวอักษรให้เป็นตัวหนา ตัวเอียง ขีดเส้นใต้ และใส่สีให้กับตัวอักษร นักเรียนทำใบกิจกรรมที่หนึ่ง เรื่องการเลือกข้อความเพื่อเปลี่ยนแบบอักษร ขนาดและสี นักเรียนบันทึกกิจกรรมชื่อ Work หนึ่ง พร้อมนำส่งคุณครูตอนเปิดเทอมนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ
ใบกิจกรรมจะอยู่ด้านหลังวิดีโอการเรียนรู้นี้ค่ะ เพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านแล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมที่สองนะคะ สวัสดีค่ะ